ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ปัญหาที่เราจะต้องเผชิญทุกปีคือปัญหาเรื่องน้ำ น้ำจะเป็นวิกฤตที่รุนแรงมากขึ้นและก็บ่อยถี่มากขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีน้ำมากกว่าแผ่นดิน เราก็เลยไม่ได้สนใจน้ำ ไม่มีการจัดการน้ำอย่างถูกต้อง ไม่มีการมองภาพของน้ำแบบเป็นองค์รวม เพื่อที่จะเข้าใจน้ำว่าเราควรจะใช้มันอย่างไร ปัญหาน้ำเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะว่ามันคือปัญหาในชีวิตปกติของเรา เราอยู่ในประเทศที่มีน้ำที่สุด มีน้ำมากที่สุดในโลก แต่เรากลับมีปัญหาเรื่องน้ำทุกปี ฤดูฝนเราก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วม หมดฝนปุ๊บเราก็จะมีปัญหาเรื่องฝนแล้ง มันเกิดอย่างนี้มาซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วเราปล่อยให้มันเป็นปัญหา ยาวนานมาแบบนี้ได้อย่างไร ทำไมจึงไม่มีการแก้ปัญหาตรงนี้ อันนี้คือสิ่งที่คนรุ่นนี้และรุ่นต่อไปจะต้องคิดมากขึ้น วางแผนมากขึ้นว่าเราจะจัดการน้ำอย่างไร น้ำมาเยอะทุกปีจนท่วม แต่เราไม่มีการเก็บน้ำที่ดี มันก็เลยแล้ง สมัยก่อน ต้นไม้มันเยอะ ป่าเยอะ ใบไม้ร่วงเต็มพื้น มีหญ้าขึ้นเต็มทุกที่ ไม่มีพื้นที่ที่ไม่มีอะไรคลุมเลยในสมัยก่อน ฉะนั้นเวลาฝนตกลงมาเนี่ย น้ำจึงถูกซับไว้ในใบหญ้า ใบไม้ แล้วก็ถูกดูดขึ้นไปบนต้นไม้ แล้วก็มีเวลาซึมลงใต้ดิน เพราะว่ามันไหลเร็วไม่ได้ มันไปเจอหญ้า เจอใบไม้ เจอต้นไม้ มันก็เลยมีเวลาซึมลงใต้ดิน ก็เลยทำให้น้ำใต้ดินนี้สูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น แต่ปัจจุบันการเกษตรสมัยใหม่ เราถางต้นไม้ออกทั้งหมด พอหญ้าเกิดขึ้นมาปุ๊บ เราก็ฉีดยาฆ่าหญ้า แล้วเราก็เอาไฟเผาหญ้าแห้ง แผ่นดินก็เลยไม่มีอะไรคลุมเลย ฝนตกลงมาปุ๊บ น้ำก็ไหลอย่างรวดเร็ว ลงสู่แม่น้ำ และก็ลงสู่ทะเล นี่คือสาเหตุที่ทำให้เกิดความแห้งแล้งกันดาร และก็นี่คือสาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำท่วม เพราะการเกษตรที่ไม่ถูกต้อง เลยทำให้เราขาดแคลนน้ำ ทั้งทั้งที่น้ำมาให้เราเป็นประจำตามปกติของมัน แต่เรากลับ ไม่รู้จักการเก็บน้ำไว้ใช้ นี่คือปัญหาใหญ่ ที่เรา เผชิญในปัจจุบัน น้ำ จึงเป็นปัญหาที่ จะรุนแรงมากขึ้นเพราะประชากรเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น การแย่งน้ำกำลังจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน เพราะภาคธุรกิจก็ต้องการน้ำอย่างมาก อุตสาหกรรมธุรกิจทั้งหลายเนี่ยเขาต้องการน้ำอย่างมาก ประชาเกษตรกรก็ต้องการน้ำเช่นกัน แต่ภาคธุรกิจเนี่ยมีเงิน แล้วก็มีนักการเมืองเป็นพนักงานของเขาเต็มสภาเลย ภาคธุรกิจก็จะให้นักการเมืองออกกฎหมายมาเพื่อ ให้ชาวบ้านมีโอกาสใช้น้ำได้น้อยลง อีกไม่นาน เราก็จะได้ พบกับพระราชบัญญัติน้ำ นั่นคือการแย่งชิงน้ำระหว่างภาคธุรกิจกับภาคเกษตรกรรม เพื่อทำไมต้องมีพระราชบัญญัติน้ำ กฎหมายเนี้ยจะต้องมีขึ้น เพื่อ กีดกันการใช้น้ำของคนจน กฎหมายเนี้ยใครจะใช้น้ำในแหล่งน้ำสาธารณะจะต้องจ่าย ค่าน้ำ ฉะนั้นคนจนมีเงินน้อยก็จะจ่ายยาก แต่คนรวยคนมีธุรกิจมีเงินมาก ก็จะจ่ายก็จะได้ใช้น้ำมากขึ้น อันนี้ไม่ใช่ของใหม่ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอเมริกาหรือในบางประเทศที่เจริญมาแล้ว ฉะนั้นในอเมริกาเนี่ยแค่น้ำฝนตกลงมา เราจะลองน้ำฝนไว้ใช้ เราก็ยังทำไม่ได้ ผิดกฎหมายนะครับ ในหลายรัฐ บางรัฐก็เพิ่งมีการแก้ไขเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานี้เอง น้ำแม่น้ำผ่านที่ของเรากลางที่ของเราเลย เราจะสูบน้ำมาใช้ไม่ได้ เราจะขุดสระเก็บน้ำก็ไม่ได้ เพราะน้ำฝนทั้งรัฐถูกสัมปทานโดยบริษัท เพียงบริษัทเดียว อันนี้คือการแย่งชิงน้ำและ ก็จะถูกนำมาใช้ในเมืองไทยในอนาคตอันใกล้ น้ำคือหัวใจสำคัญของการมีชีวิตอยู่ การมีน้ำเป็นของตัวเองจึงเป็นความมั่นคงอย่างยิ่ง การมีดิน ไม่พอเราจะต้องมีน้ำด้วย น้ำคืออิสรภาพ น้ำคือการพึ่งตนเอง น้ำคืออำนาจ การมีน้ำจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ฉะนั้นวันนี้ใครมีที่ มีที่ดินที่กว้างพอ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่ภูมิประเทศที่น่าจะขุดสระได้ ควรจะขุดสระ เพื่อเก็บน้ำให้มากที่สุด เราต้อง กลับมาคิดถึงการออกแบบพื้นที่ของเราว่าเราจะมีน้ำเป็นของเราได้อย่างไร ถ้าเรามีน้ำเป็นของเราไม่ว่าจะเป็นสระเป็นบ่อเป็นอะไรก็ตาม เกิดภัยเกิดวิกฤตเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่เดือดร้อนเลย เพราะเราดื่มน้ำทุกวันและเราใช้น้ำทุกวัน ไม่มีน้ำตายเร็วกว่าไม่มีอาหาร การมีน้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญ ฉะนั้นคนที่มีที่ ก็อยากจะให้คิดถึงการออกแบบพื้นที่เพื่อที่จะ เก็บน้ำได้อย่างไร การเก็บน้ำมีหลายวิธี แต่วิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด และก็ได้ประโยชน์มากที่สุดคือคือการขุดสระ แต่ไม่ได้หมายความว่าที่ทุกแห่งจะขุดสระได้จะเก็บน้ำได้ ฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับภูมิประเทศด้วย แต่ถ้าใครที่มีภูมิประเทศที่เหมาะสมที่จะขุดสระได้ การขุดสระก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด นอกจากขุดสระแล้วเราก็สามารถที่จะเก็บน้ำในรูปของน้ำใต้ดิน ในการ เอามาใช้โดยการเจาะบาดาลระดับตื้น หรือการขุดบ่อเล็กๆ เอาท่อคอนกรีตลงไป อันนี้ก็เป็นทางเลือก ในการเก็บน้ำ อีกวิธีการหนึ่งก็คือการเก็บน้ำไว้ในต้นไม้ในพืช ซึ่ง การเก็บน้ำไว้ในพืชถือว่าเป็นการเก็บน้ำตามธรรมชาติ ที่เก่าแก่ที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุด ต้นไม้คือเขื่อน ต้นไม้คือเขื่อนที่ราคาถูกที่สุดและทำงานได้ดีที่สุด ในสมัยก่อนต้นไม้เต็มไปหมดเลย ทุกที่เต็มไปด้วยต้นไม้ ฝนตกลงมาเนี่ยต้นไม้ก็จะดูดน้ำเข้าไปในต้นมันเต็มไปหมด เขาบอกว่าต้นไม้ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางอย่างน้อยหนึ่งฟุตเนี่ย มันมีน้ำอยู่ในลำต้นถึงสองร้อยลิตร แต่นั้นแต่ละต้นจึงเก็บน้ำไว้เยอะมาก และต้นไม้ก็จะคายน้ำออกมาทางปากใบบ้าง คายน้ำออกมาทางปลายรากบ้าง ทำให้เกิดความชุ่มชื้น ขึ้นมา ฉะนั้นเวลาฝนตกลงมาปุ๊บในสมัยก่อนเนี่ย น้ำจึงไหลช้ามาก มันจะค่อยๆซึมลงไปที่แม่น้ำ น้ำในแม่น้ำจึง ใสตลอดเวลาแม้แต่หน้าฝน แต่ในปัจจุบันเนี่ย ทันทีที่ฝนตกไม่ว่าที่ไหนก็ตาม น้ำจะขุ่นข้นอย่างยิ่ง และก็ ลงไปที่แม่น้ำ นั่นก็คือ น้ำเอาหน้าดินของเราไป ทำให้เราสูญเสียหน้าดินซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ฉะนั้นการมีป่าจึงเป็นการ สร้างเขื่อนที่ดีที่สุดอีกรูปแบบหนึ่ง ผมอยากจะพูดเรื่องการขุดสระ การขุดสระคือวิธีการเก็บน้ำที่มีประสิทธิภาพมาก เพราะว่าถ้าเราขุดสระใหญ่ๆกว้างๆเนี่ย ฝนตกลงมาเราจะเก็บน้ำฝนได้มากที่สุด ไม่มีเทคนิคใดที่จะเก็บน้ำฝนได้ดีเท่ากับการขุดสระ ยิ่งสระใหญ่ก็ยิ่งขุดได้เยอะ ฉะนั้นเวลาฝนตกลงมาเราต้องเก็บให้มากที่สุดเท่าที่จะเก็บได้ การมีสระได้ถือว่าเป็น แหล่งเก็บสะสมน้ำได้ดีที่สุด วิธีขุดสระขุดยังไง ขั้นตอนในการขุดสระอันแรกคือการเลือกพื้นที่ที่จะขุดสระว่าเราจะขุดตรงไหน ที่ที่จะขุดสระเนี่ยควรจะเป็นที่ที่ต่ำที่สุด หลายๆคนที่ไม่เคยขุดสระก็คิดว่าเออขุดสระไว้ในที่สูงจะดี เพราะว่าเวลาน้ำเต็มสระเราจะเปิดน้ำมาใช้ได้เลย ไม่ต้องปั๊ม ใช้แรงโน้มถ่วงของโลก หลายๆคนจะคิดอย่างนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว อันนั้นอาจจะใช้ไม่ได้เป็นส่วนมากครับ เพราะว่าการขุดสระในที่สูงเนี่ยพื้นที่ในการเก็บน้ำฝนก็จะน้อยลง ฉะนั้นสระก็จะไม่มีน้ำไม่เติมพอ อันนี้อันแรก อันที่สองก็คือที่สูงเนี่ยน้ำจะซึมง่ายมาก สระในที่สูงแม้ว่าเราจะสูบน้ำใส่เต็ม อาจจะอยู่ได้แค่คืนเดียวมันจะแห้งไปเลย นี่คือปัญหา ฉะนั้นเลือกที่ขุดสระควรจะเป็นที่ต่ำที่สุดไว้ก่อน การสูบน้ำขึ้นไปยังดีกว่าไม่มีน้ำให้สูบ การขุดสระในที่ลุ่มจึงเป็นตัวเลือกที่ได้ประโยชน์มากกว่าขุดสระในที่สูง และก็การขุดสระจะต้องเลือกพื้นที่ที่ถ้าเลือกได้ เลือกตรงที่ที่ดินเป็นดินเหนียว เพราะดินเหนียวนี่จะอุ้มน้ำได้นาน เก็บน้ำได้นานกว่า การขุดสระในพื้นที่ที่เป็นทรายเนี่ยจะมีการพังทลายที่สูงมาก โดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยทั้งภาคเป็นดินทราย ฉะนั้นภาคอีสานเวลาขุดสระเนี่ยจึงอยู่ได้ไม่ค่อยนาน มันจะตื้นเขินเร็วมาก แต่พื้นที่ภาคกลางกรุงเทพและจังหวัดปริมณฑลภาคกลางทั้งหมดจะเป็นดินเหนียว พื้นที่ดินเหนียวนี่ขุดสระมันก็จะเก็บน้ำได้นานแล้วก็จะไม่พังง่าย สระก็จะลึกอยู่นานกว่าพื้นที่ที่เป็นดินทราย อันเนี้ยก็ต้องเลือกว่าถ้าเราเจอที่ไหน ส่วนมากที่ลุ่มจะเป็นดินเหนียวมากกว่าที่สูง ฉะนั้นการขุดสระในที่ลุ่มจึงมีโอกาสเจอดินเหนียวใต้ดินมากขึ้น สิ่งต่อมาที่สำคัญที่จะต้องรู้ในการขุดสระก็คือ การขุดสระขอบสระเนี่ยควรจะ slope ลง ไม่ควรจะชัน ถ้าชันมากดินเหนียวก็พัง ฉะนั้นขอบสระควรจะ slope อย่างน้อย สี่สิบห้า องศา ไม่ควรจะเกินนั้น หรือ สามสิบ องศาได้ยิ่งดี โอกาสพังก็จะน้อยลง น้อยลง น้อยลง การที่เราขุดสระให้มีขอบ slope ขึ้นเหมือนกระทะ จะทำให้สระเนี่ยมีอายุยืนขึ้น ตื้นเขินช้าลง และพื้นที่ที่ slope ขึ้นข้างๆเนี่ยจะทำให้น้ำ จะทำให้แสงแดดผ่านน้ำลงไปถึงพื้นดินได้มากขึ้น ก็จะทำให้ แพลงก์ตอนเติบโต แหนสาหร่ายพืชใต้น้ำก็จะเติบโตขึ้นมาได้ ก็จะเป็นแหล่งอาหารของปลา ผมมีประสบการณ์ค่อนข้างจะเยอะ ในการเลี้ยงปลาในสระที่ชันๆมากๆ สระชันๆมากๆนี่เราปล่อยลูกปลาลงไปตัวขนาดเนี้ย สามเดือนผ่านไปตัวขนาดเนี้ย แต่ถ้าเราทำขอบให้ slope หรือน้ำไม่ลึกมาก แสงแดดส่องลงถึงพื้นได้มากขึ้นเนี่ย สามเดือนปลาจะเท่านี้ อันนี้คือความต่าง ในการเลี้ยงปลาในสระ ฉะนั้นเวลาขุดสระ จึงจำเป็นที่จะต้องทำ ขอบสระให้ slope ขึ้น เสมอ เพราะนั่นคือ แหล่งผลิตอาหารให้ปลา และก็จะทำให้สระของเราเนี่ยตื้นเขินช้าลง ถ้าที่พออยากจะให้ slope ให้มาก จะได้ประโยชน์มากกว่า การขุดสระชันๆเนี่ยหลายที่มันพังลงภายในปีเดียวเนี่ยสระลึกสามเมตร ภายในปีเดียวมันจะตื้นขึ้นมาเหลือแค่สองเมตรครับ โดยเฉพาะภาคอีสานเจอปัญหาอย่างนี้บ่อยมาก อันนี้คือเรื่องปกติในการขุดสระ ฉะนั้นเวลาขุดสระ ถ้าเป็นไปได้ขุดให้กว้างและลึก โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นดินเหนียว ถ้าขุดลึกลงไป สี่ห้า เมตรขึ้นไปได้เนี่ย เรามีโอกาสไปเจอตาน้ำใต้ดินด้วย เวลาเราสูบน้ำจากสระขึ้นมาใช้ น้ำใต้ดินจะไหลมาเติมมันเรื่อยๆ ทำให้น้ำ ของเราเนี่ยใช้ได้นานมากขึ้น อีกข้อดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าขุดลงไปลึกมันไปชนรูน้ำใต้ดิน เวลาฝนตกลงมาปุ๊บน้ำก็จะไหลลงมากองอยู่ในสระเรา น้ำก็จะค่อยๆซึมไป เพราะว่าใต้ดินมันไม่มีรูมาก ไม่มีรูใหญ่ๆ ฉะนั้นมันใช้เวลาในการซึมช้ามาก การมีสระเนี่ยจึงช่วยให้น้ำซึมไปใต้ดินได้มากขึ้น อันนี้คือ สิ่งสำคัญ ขุดสระให้กว้างและลึกได้ ถ้ามีที่ อย่ารีรอครับ วันนี้เรายังพอมีเงินมีเครื่องจักรที่จะขุดสระได้ ให้รีบขุดสระ เพราะว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าถ้าเกิดวิกฤตพลังงานขึ้นมา ไม่มีน้ำมันเลยเนี่ย เราจะเห็นรถแบ็คโฮจอดเต็มไปเลย เราไม่สามารถที่จะขุดได้อีกแล้ว ฉะนั้นเราจะต้องขุดด้วยมือเสมอหลังจากนั้น มีเงินขุดวันนี้ครับ สระ คือสิ่งที่ดีที่สุดในการเก็บน้ำ และก็สระเป็นการเก็บน้ำได้ดีที่สุด มากที่สุด ขั้นตอนต่อมาในการเก็บน้ำก็คือพื้นที่บางพื้นที่ไม่สะดวกสำหรับขุดสระเลย วิธีการเก็บน้ำคือการเก็บน้ำใต้ดิน การเก็บน้ำลงใต้ดินที่มีประสิทธิภาพที่สุดคือการขุดคลองไส้ไก่ ขุดคลองไส้ไก่ตามเส้น contour สมมุติว่าพื้นที่เรา slope ลงอย่างเงี้ย เราก็ขุดคลอง คลองลึกลงไปสักสองฟุตก็ได้ กว้างสัก สองฟุตเหมือนกัน อ่าขุดคลอง contour หนึ่งเส้น คลองไส้ไก่ต่ำลงมาอีกยี่สิบเมตรอีกหนึ่งเส้นต่ำลงมาอีกยี่สิบเมตรหนึ่งเส้น ทีนี้เวลาฝนตกลงมาปุ๊บน้ำจะไหลลงในคลองนี้ทั้งหมดเลย เส้น contour คือเส้นที่อยู่ในระดับเดียวกันพอน้ำไหลลงปุ๊บมันจะไม่ล้นมันจะเสมอกันอยู่ในคลอง ทีเนี้ยฝนตกลงมาปั๊บ มัน ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีน้ำจะไหลลงใน ในร่องในคลองไส้ไก่ แล้วมันก็จะซึมลงใต้ดินเพราะมันมีเวลาซึมมันก็เลยซึมลงใต้ดินและน้ำที่มาเนี่ยมันก็จะมากับสารอาหารกับหน้าดินด้วยหน้าดินของเราก็จะถูก กักไว้ที่ก้นของคลองไส้ไก่นั่นเอง ฉะนั้น ฝนตกทั้งวันทั้งคืนน้ำไม่ไหลออกจากที่เลยก็สามารถทำได้โดยการมีคลองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทีเนี้ยน้ำลงไปในคลองปุ๊บก็ซึมไปลงอีกก็ซึมไปลงอีกก็ซึมไปจะทำให้น้ำใต้ดินสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น หน้าแล้ง น้ำใต้ดินก็ยังสูงอยู่ต้นไม้เราก็จะยังไม่เหี่ยวเฉายังมีน้ำใช้อยู่ก็จะเอาชีวิตรอดได้ คลองไส้ไก่ ถ้าขุดได้เป็นสิ่งที่ดี เพราะมันเป็นการเก็บน้ำลงใต้ดินในทุกระดับเลย ถ้าขุดคลองไส้ไก่ไม่ได้ไม่มีแรงไม่มีทุน วิธีที่สามารถทำได้ต่อมาคือการปลูกพืชตามแนว contour หรือตามเส้นที่อยู่ในระดับเดียวกัน ปลูกกล้วย ปลูกกระถินปลูกผักหวานปลูกอะไรปลูกทีๆเลยเป็นแถวเป็นแถวเหมือนคลองไส้ไก่แหละ แล้วก็ห่างลงไปอีกยี่สิบเมตรก็ปลูกอีกหนึ่งแถวห่างลงไปอีกก็ปลูกอีกหนึ่งแถว เสร็จแล้วก่อนหน้าฝนเนี่ยเอาฟางเอาใบไม้ มาคลุมหรือตัดหญ้า คลุมตาม เส้น contour ตามที่เราปลูกต้นกล้วยไว้คลุมให้หมดเลย พอคลุมปุ๊บเวลาน้ำไหลลงมาปุ๊บมันจะมาชน กำแพงต้นไม้และก็หญ้าฟางที่เรากั้นไว้ทำให้น้ำไหลช้าลงพอน้ำไหลช้าลงปุ๊บก็มีเวลาซึมลงใต้ดินวิธีนี้แม้จะเก็บน้ำได้น้อยน้ำอาจจะเล็ดลอดลอดไปได้มากพอสมควรแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย น้ำยังมีโอกาสซึมลงใต้ดินมากขึ้นวิธีนี้ใช้ได้ผลมากในหลายๆที่ทำให้น้ำน้ำใต้ดินสูงขึ้นสูงขึ้นได้แล้วก็พืชก็โตได้ดีเช่นกัน อันนี้ก็คือการ วิธีที่ง่ายที่สุดและก็ถูกที่สุดในการที่จะเก็บน้ำแม้ว่าจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็ได้หลายเปอร์เซ็นต์อย่างน่าพอใจทีเดียว อันนี้ก็เป็นวิธีการ ง่ายๆที่เราทำ สำหรับพื้นที่ที่ เสมอกันมากๆไม่เป็น slope เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่ช่วยได้ก็คือคันนา การทำคันนาใหญ่ๆ กว้างๆ สูงๆ ฝนตกลงมาปุ๊บให้มันขังอยู่ในแปลงนาทั้งหมด อย่าเพิ่งให้มันรีบไหลหนี พอมันขังอยู่ในที่นาปุ๊บ ไม่นานมันก็ซึมลงใต้ดิน ซึมลงไป ซึมลงไป การทำคันนาใหญ่ๆเนี่ยเป็นการเก็บน้ำลงใต้ดินที่มีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง เพราะว่าถ้านาหลายแปลงมันก็เก็บน้ำได้เยอะ ถ้าเก็บน้ำในแปลงนาได้เยอะปุ๊บ มันก็มีโอกาสซึมลงใต้ดินมากขึ้น ฉะนั้นน้ำใต้ดินของเราในหน้าแล้งก็จะสูงขึ้น การเจาะบาดาลการขุดบ่อก็จะไม่ลึกเราก็จะได้น้ำใช้ได้ตลอด อันเนี้ยนอกจากเก็บน้ำได้แล้วคันนาใหญ่ๆยังเป็นที่ปลูกผลไม้ปลูกพืชผักได้อีกเยอะทีเดียว อย่าเสียดายที่นาที่จะทำคันนาใหญ่ ทำคันนาใหญ่ๆ แล้วก็ปลูกให้เต็มคันนา เพื่อรากพืชจะได้ยึดคันนาไว้ให้คงทนถาวรมากขึ้น และเราก็จะมีรายได้มากขึ้น รายได้จากคันนาสร้างรายได้มากกว่าขายข้าวครับ อันนี้คือทางเลือกหนึ่ง ฉะนั้นการมีคันนาเป็นสิ่งที่ดี อีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่มีที่เยอะที่กว้าง และมีทุน ก็คือการขุดคลองไส้ไก่ยาวๆกว้างๆ แล้วก็ทำหลุมขนมครกไว้เป็นช่วงเป็นช่วง เป็นจุดจุดกระจายเต็มไปหมดเลย หลุมขนมครกก็คือสระเล็กๆนะครับ ทำสระเล็กๆ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสัก ห้าเมตร สิบเมตร ยี่สิบเมตร เป็นจุดเป็นจุด แล้วก็เอาคลองไส้ไก่เชื่อมแต่ละหลุมเข้าหากัน เวลาฝนตกลงมาปุ๊บ มันจะไหลลงไปอยู่ในหลุมขนมครกบ้าง อยู่ในคลองไส้ไก่บ้าง อันนี้ก็จะทำให้เกิดความชุ่มชื้นกระจายไปทั่วพื้นที่ของเรา โดยไม่ต้องรดน้ำ มันก็จะมีความชื้นพอ ฉะนั้นการเก็บน้ำจึงเป็นหัวใจสำคัญ การเก็บน้ำที่ดีก็คือการเก็บน้ำไว้กับที่ของประชาชนทุกๆคน การสร้างเขื่อนไม่ใช่การเก็บน้ำที่ดี เป็นการลงทุนที่ไม่ค่อยคุ้มค่า สร้างเขื่อนหนึ่งเขื่อนใช้เงินเป็นหมื่นๆล้าน และเขื่อนเนี้ยก็จะเก็บน้ำได้ไม่มาก แต่ว่าเขื่อนหนึ่งเขื่อนเนี่ยทำลายเขื่อนโดยธรรมชาติก็คือทำลายป่าไปเนี่ยมหาศาลมาก และเขื่อนหนึ่งเขื่อนใช้ได้ไปสักพัก มันก็จะมีตะกอนไหลไปถม และเขื่อนก็จะตื้นเขินขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉะนั้นเงินเป็นหมื่นล้านจึงใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ เราลองไปดูข้อมูลของเขื่อนแต่ละเขื่อนในเมืองไทยว่าถ้าไปศึกษาจริงๆเนี่ยเราจะพบว่ามันเป็นเขื่อนที่ไม่คุ้มค่าเป็นส่วนมาก ลงทุนสูงเพื่อให้นักการเมืองได้เปอร์เซ็นต์ได้คอมมิชชั่นจากมันเท่านั้นเอง แต่ว่าประโยชน์ที่ได้เนี่ยมันจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงเพราะว่าเขื่อนเหล่านี้ ไม่ได้ตอบสนอง ต่อวิถีของชาวบ้านเท่าที่ควรแทนที่จะเอาเงินเป็นหมื่นล้านไปสร้างเขื่อนแล้วเอาเงินหมื่นล้านขุดสระให้กับทุกคนที่ขุดสระได้คนละหนึ่งไร่หนึ่งไร่หนึ่งไร่กระจายไปทั่วประเทศ เก็บน้ำให้ได้ต้องมีคนที่ออกแบบพื้นที่ได้ดีไปช่วยในการออกแบบขุดสระให้ชาวบ้าน เพื่อให้มั่นใจว่าไม่ได้ขุดสระทิ้งไว้ให้ทิ้งเงินเฉยๆ จะต้องดูว่าขุดแล้วจะเก็บน้ำได้ไหม ถ้าเราทำแบบนี้เราจะมีสระเก็บน้ำกระจายไปทั่วไปฉะนั้นน้ำใต้ดินทั่วประเทศก็จะสูงขึ้น แต่ละครอบครัวก็จะได้ประโยชน์จากปลากุ้งหอยแล้วก็มีน้ำใช้ทำสวนผักทำอะไรของตัวเองได้ อันเนี้ยก็จะทำให้ความชุ่มชื้นกระจายไปทั่วประเทศฝนตกลงมาปุ๊บมันก็จะลงสระเป็นส่วนมากมันจะลดปัญหาน้ำท่วมทั้งประเทศครับ ถ้าเราขุดสระได้พอเนี่ย เมืองไทยจะไม่มีเรื่องน้ำท่วมอีก และถ้าขุดสระได้พอ เมืองไทยจะไม่ได้เดือดร้อนเรื่องฝนแล้งอีก เพราะว่าเรามีน้ำเต็มสระกระจายไปทั่วไปเลยแต่วันนี้ ระบบการ ปกครองของเราเนี่ยระบบ ของประเทศไทยเนี่ยไม่เอื้อต่อการเก็บน้ำเลย มัน แล้วถ้าเราจะขุดสระลึกก็ขุดไม่ได้ อย่างที่สาธารณะอย่างเงี้ย ถ้าเราจะ ขุดสระเขาก็บอกว่าไม่มีงบประมาณ แต่ถ้าไม่ใช้งบประมาณก็คือง่ายที่สุดก็คือทำยังไง ให้ชาวบ้านมาขุดเอาดินไปใช้ได้เลย แล้วก็ขีดเส้นว่าบริเวณเนี้ยใครอยากได้ดินขุดได้เลยแป๊บเดียวบริษัทขายดินจะมาเอารถแมคโครมาตักใส่รถไปขายลำละแปดสิบบาทลำละร้อยบาทลำละสองร้อย ห้าร้อยบาทเขาก็จะขนไปขายแป๊บเดียวเราจะได้สระบริเวณกว้าง เต็มไปหมดเลยแล้วก็จะเก็บน้ำได้มหาศาลมาก น้ำก็จะไม่เคยอดไม่เคยขาดแคลนอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่เริ่มตื้นเขินขึ้นถ้าใช้นโยบายให้ประชาชนเข้ามาจัดการ มันจะทำให้เรามีอ่างเก็บน้ำเต็มทั่วประเทศอย่างรวดเร็วโดยไม่ได้ใช้งบประมาณของรัฐแม้แต่บาทเดียวก็ทำได้แต่นักการเมือง จะไม่สนใจทำแบบนี้เพราะไม่มีคอมมิชชั่น มันต้องมีการจ้างงานต้องมีการเซ็นอนุมัติ นั่นคือขั้นตอนที่จะได้คอมมิชชั่นของระบบราชการของเรา ฉะนั้น วันนี้เราก็คงรอราชการไม่ได้เพราะว่าเขาก็คงไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากเพราะว่ามันซับซ้อนเกินไปมันผลประโยชน์มันเยอะเกินไปเราจะต้องกลับมาคิดถึง การพึ่งตนเองทางน้ำได้อย่างไร ในเรื่องของน้ำเราต้องพึ่งตนเองวันนี้ถ้าเป็นไปได้อันแรกขุดสระถ้าขุดสระไม่ได้ ขุดคลองไส้ไก่ ขุดคลองไส้ไก่ไม่ได้ทำปลูกต้นไม้เป็นแนวคอนทัวร์ อ่าหรือไม่ก็ทำคันนาให้ใหญ่ขึ้นเพื่อเก็บน้ำให้ได้มากที่สุด และก็เริ่มปลูกป่า ป่าคือเขื่อนโดยธรรมชาติที่จะมารักษาน้ำไว้ให้เรา มีป่า ก็จะมีน้ำ มีน้ำก็จะมีป่า ฉะนั้น น้ำเป็นสิ่งที่แก้ไขได้ น้ำเป็นสิ่งที่ออกแบบได้ น้ำไม่ใช่ปัญหา ฝนตกอย่างนี้มาตลอดประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้ ฝนตกฝนแล้งฝนตกฝนแล้ง มนุษย์อยู่กับมันมาตลอด แต่ถ้าเรารู้จักปรับตัวที่จะใช้ชีวิตตามสภาพของมัน เข้าใจ อุปนิสัยของธรรมชาติแล้วก็ใช้ประโยชน์จากมัน มันก็จะมีปัญหาน้อยลง แต่ก่อนน้ำท่วมเราไม่ถือว่าเป็นปัญหา เพราะน้ำท่วมเนี่ยมันทำให้เราได้ปลาเยอะ เราดีใจเราตื่นเต้นที่น้ำท่วม แต่วันนี้น้ำท่วมกลายเป็นปัญหา อ่า เพราะเราไม่รู้จะจัดการอะไรกับมัน แล้ววันนี้คนทั้งโลกไม่มีน้ำดื่ม มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากว่าน้ำทั้งโลก น้ำหนึ่งสามในสี่ของโลกคือน้ำ วันนี้เราไม่มีแม้แต่น้ำจะดื่ม ทุกหมู่บ้านต้องซื้อน้ำขวดดื่ม การซื้อน้ำดื่มเป็นสิ่งที่ ทำให้ผมสะเทือนใจทุกครั้งเลย เพราะว่า น้ำ ที่เราดื่มอึกหนึ่งเนี่ยมูลค่ามันไม่ถึงบาท แต่เราต้องซื้อ สิบกว่าบาท ซึ่งเราซื้อขวดแต่เราไม่ได้กินขวดเรากินน้ำ ทำไมเราต้องจ่ายเงินแพง เพื่อขวดทั้งๆที่เราไม่ได้ใช้ อันนี้คือสิ่งที่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องพัฒนามาในแนวนี้ ทำไมเราไม่ทำให้น้ำมันหากินง่ายกว่านี้หากินง่ายได้ทุกที่ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องกลับมาคิดใคร่ครวญกันว่าน้ำไม่ควรจะเป็นปัญหาอีกต่อไป เราควรจะกลับมาช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องน้ำเพราะมันคือชีวิตของเรา น้ำไม่น่าจะเป็นปัญหาอีกต่อไป เราทำได้ โดยการต่างคนต่างทำช่วยกันทำพึ่งตนเองก่อนอย่าพึ่งภายนอกมากเกินไป มีที่รีบวางแผนเพื่อที่จะเก็บน้ำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้และนั่นคือความมั่นคงที่แท้จริงในชีวิตของเรา